แข่งกับเวลา มี ชีวิตเป็นอะไรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปค่ะ ไหน ไป
จะร้องไห้ <laughs> ตอนที่บอกว่า ตอนที่ตำรวจบอกว่าเหลือชั่วโมง20 นาทีอะหนูจะร้องไห้เลย ทีนี้พอแบบเครื่องลงทุ่มครึ่ง ทุ่ม 20ต้องไปถึงก่อน2 ทุ่มหนูจะร้องไห้หนูกั้นมากๆเลยหนูมาร้องที่ออฟฟิศ <laughs> หนูกลัวมันไม่ทันนะ
กูก็นึกว่าเอามาให้น้อง เป็นไงตอนที่อยู่บนรถตำรวจอะ
ตอนที่อยู่บนรถตำรวจ รถขับเร็วมาก แต่รู้สึกปลอดภัย แต่ลุ้นมาก ตอนที่แบบ หนูไม่ดูนาฬิกาเลยหนูกลัว
กูไม่ทันเหรอ
ใช่ แล้วละ40 นาทีทุ่มครึ่ง หัวใจก็ยังไม่ถึง ออกกันเกือบทุ่ม 40อะ แบบ โห20 นาทียังไงก็ไม่ทันหนูกด map จากโทรศัพท์จะไปถึง
45 นาที
ศิริราช ชั่วโมงนึงตอนนั้นอะ
ประมาณนั้น
แล้วยิ่งตำรวจเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆอะไม่ตำรวจเขาบอกว่าตรงนี้ติดมากไปไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ติดมากไปไม่ได้เปลี่ยนหนูแบบ หนูกั้นมากหนูกลับมาร้องที่ออฟฟิศดีกว่าหนูอายตำรวจ
แล้วเป็นไงพอถึง
ดีใจสิดูนาฬิกาทุ่ม 50หนูแบบ หนูอย่างเงี้ยหนูแบบถอนหายใจแบบ
แบบโล่งแล้ว
เออ จริง
ค่ะเพราะว่าไปส่งหัวใจ ทันเวลา
หนูกั้นไว้มากๆเลย หนูอยากร้องตั้งแต่อยู่สนามบินแล้ว
ทันเวลานะ
ทันอีก10 นาที อุ้ย
ถึงแล้วค่ะโรงพยาบาลศิริราชค่ะนำส่งหัวใจดวงที่100นะคะ มาที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้วถึงโรงพยาบาลแล้วลูกเพจ มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะ โอ้โห